มันอยากหนีเปิดเคยหนี
ไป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 
กินข้าวกว่า แบ่งบุญไว้ให้ผัวเจ้าเด้อผัว
บุญแล้ว
โอ้ย
ฮ้อนบ่ งามอยู่เลย มันใส่บ่วงเออมันเป็นบ่วง
นะบ่วงข่อยเอามาครบแล้วนะ
โอ้
นี่นะ สบายดีสบายดี
เออ เออมา
กินข้าวกันเด้อ กินข้าวเด้อกูมื้อ
จำ
เผื่อแล้วเรียก
โอ้
เอาเผลอ
จำไหน ยำมันก็ต้องคุ้มเนาะ
ได้ได้
น้ำน้ำแพ้ น้ำเบิดเลย
ก็
จิ้มแล้วแต่ว่ามันอื่นนัวเบิ่งนะลงดัง
ไปมัน
อันนี้ ต้มยำต้มยำ ไปยำกันนะไก่กัน
ก็ดีแล้ว
นั่งใกล้กัน เก็บมันน้อยโพด
บ่ได้ มันขาดบ่ได้
อันนี้มันหอม
ผ่านไปเลยนะ
โอ้ย เป็นหอมแล้ว หอมกันหน่อยเนาะ
กิน
พ่อกับลูก เจ้ากองก้นกองกอยอะ พ่อก็ลิ้นหน่อยหนึ่ง ลูกก็ลิ้นหน่อยหนึ่ง เว้ย สไลด์เลย อ่ะ สบายดีบ่ยาม เป็นหยัง บ่สบาย เอาละ พ่อจะบ่สบายเหรอลูก อีพ่อบ่สบายเลยฮะ เอาละ ไปใส่เดี๋ยวนี้ ไปใส่ป้าห้องกะพุ้น บุญพุ้น โอ้ ผ้าห่มเกลื่องพุ้น ไปดี ไปดี บ่อนดินทาแรปเตอร์ได้ เสียงกบเสียงเขียดก็ก๊อดแก๊ดก๊อดแก๊ดก๊อดแก๊ดอยู่พี่น้องเอ้ยฝนตกอยู่ข้างนอกฮะ ไปใช่ ก็สิไปใส่ลูก เฮ็ดหยังนะฮะ เอาค่ะ สิถึงได้บ่ ไปใส่เลยนะฮะ เอ้ยน้องอีบอกว่า เอาวะ ไป แปลงรถบ่ ฮะ แปลงรถบ่ เออคุณ ตีลังกาเลย มึงวะ มา ไปไปไปดิผมบ่อยู่ก็พอไป พอบ่สบายบ่ยามบ่สบายพี่น้องก็ตากฝน มาแล้วก็นอนแรกๆอยู่ มาอย่ามาดึงเสื้อแม่นะไปไปไปโอ้ มันจ้องมันยังอยู่นี่ฮะไปนอน ไป ไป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  อย่าจอง เอาไม่เปิดตุนได้ไหม เอาไม่เปิดตุนฮะ เครื่องมันสะไปหน่อยบ่อนบ่พอห่มผ้าห้อง ไปใช้ได้นี่ฮะ บ่ไปบ่ไป เอาไปพอไป เฮ็ดจังเอาเอาเอา เอา ขี่รถบ่ อย่างตีหน้าตีหลัง ขี่รถไว้ รถก็มีคันเดียว ไปไปไป พูด เป็นยังไงเนาะ ฟังเสียงกบเสียงเขียดก็เงียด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 อยู่พี่น้อย ไปก้านคือสีได้อยู่แถวนี้บ่อยู่ถูกมีคนก้าน จ้าเอ จ้าเอ จ๊ะเอ จี จ๊ะเอ จี เฮ็ดอีสังอะนะ จ๊ะเอ เฮ็ดคือไผบัดนี้ ไผสอนบัดนี้ ไผสอน ฮะ ไผสอน มีนา ฮะ เฮ็ดหยังฮืออยู่ ฮะ สิมาสะหยังอีกบัดนี้ จ๊ะเอ จ๊ะ จิจ๊ะ จิจ๊ะ จิจ๊ะเอ ปีนแล้วบัดนี้ ถึงแล้วป่องเอี่ยมบัดนี้ มา มา ฮู้เว้ย โอ้ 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 โลหนึ่งสองสาม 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 สิปีนแล้วบัดนี้ เอ้า ไอ้แรปเตอร์เอ้ย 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 ไปนอนไป ไปนอน ไปนอนไวๆ ไอ้แรปเตอร์เอ้ย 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 เพิ่นเฮ็ดจังนะ เอา ไอ้แรปเตอร์เอ้ย นอนเพื่อพ่อแล้วบัดนี้ เล่นผ้าห่มแล้วบัดนี้ สินอนแล้วลูก ก็ตุ้มผ้าห่มนะฮะ หึ อยากนอนแล้วบ่ อยากนอนแล้ว เออ หยัง หึ นอนแล้วบ่ ตดแตก ไป ไป อยากนอนแล้ว นอนมาสิก่อนไป มีเครื่องบินเพิ่นพุ้น ใช้รถนะ มาอ้างดูรถนะ หึ ใช้รถนะ ใช้เครื่องขึ้นหลายแต่ โอ้ เครื่องเล่นแรปเตอร์หลายดี รถหลายคัน ไป ไป แม่สิกล่อมนอน ไป ไป ไป